สตาร์ทครั้งแรกนะก็ดูโคตรติดมือ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หลังจากที่เวฟร้อยอีเน่าของผมเนาะห่างหายไปจากช่องมานานนะครับผมสำหรับคลิปนี้มันก็กลับมาแล้วนะครับผมพร้อมกับสเต็ปใหม่ของมันเดี๋ยวมาดูกันว่าสเต็ปนี้ ผมทำอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวมาดูสเต็ปเครื่องกันก่อนดีกว่านะคนดูมา ก็สำหรับสเต็ปเครื่องนะครับ ของ เวฟร้อยเนาะอีเน่าของผม ตอนนี้นะครับก็จะเป็นสเต็ป ลูกขนาด ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับคนดูคือ ลูก size standard ตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะใส่ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ลูกของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยลักษณะหัวลูกของมันมันจะเป็นหัวลูกสูบที่เป็นลักษณะเป็นแอ่งนะครับผมซึ่งกำลังอัดอ่ะมันจะน้อยเกินไปนะครับอ่าเบ้าซีซีนะครับผมเบ้าฝาเนี่ย มันจะไม่ได้ตามที่ผม ทำฝาเนาะถ้า คุณผู้ชมนะผมติดตามคลิปผมเนาะก็จะเห็นว่าผม มีการทำฝาสูบใหม่นะครับผมกับสเต็ปวาล์วเดิมอ่าตอนนี้ก็คือเป็นสเต็ปวาล์วเดิมอยู่นะครับซึ่งลูกสูบที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นลูกสูบของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมเพราะว่าลูกสูบของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ย มันจะเป็นลูกในลักษณะที่เป็นหัวเรียบนะครับผมไม่ใช่เป็นแอ่งเหมือนกับของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคนดูนะผมมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ ทำ ซีซีเบ้าฝาได้นะผมสามารถที่จะแบบว่ากำหนดซีซีเบ้าฝาได้ง่ายกว่าลูกของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมซึ่ง ลูกสูบ ของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ยเวลาเอามาใส่กับเวฟร้อยนะผมในสเต็ปวาล์วเดิมนะครับต้องทำการหลบวาล์วนะครับผมเนาะต้องต้องแบบ หลบ ใบวาล์วอ่ะอยู่ที่หัวลูกนะผมแต่ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะผมลูกของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็หลบเหมือนกันนะคุณดูนะครับผมหลบอยู่นิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยจริงๆนะครับผมเนาะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำนะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนอื่นนะครับ หลังจากที่ ใส่ลูกไปแล้วนะครับผมฝาสูบ ก็ใช้ เป็นสเต็ปฝาเดิมอยู่นะครับฝาเดิมวาล์วเดิมนะผมแต่ มีการ ทำซีซีเบ้าฝาใหม่นะครับก็โดยการปาดฝานะครับผมนะส่วนปาดไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยว อ่า ไป รอชมคลิปหน้านะผมคลิปนี้ก็แบบว่าเอารายละเอียดคร่าวๆนะผมคาบูนะครับ ก็เป็นคาบูแดชนะรอบนี้ผมก็จะใช้เป็นคาบูแดชนะครับขนาดปากก็ยี่สิบสี่มิลตัวนี้ก็ยังไม่ได้จูนนะครับก็คือรีบประกอบเครื่องแล้วก็ รีบ มา test นะ <laughs> อยากคือคือใจนะครับอยากจะเอามา test ว่ามันจะแบบมันจะติดมือขนาดไหนนะคือประกอบใหม่ๆเลยนะครับผมส่วนท่อเสียนะครับตอนนี้เอามาใส่ ใส่แบบใส่เพื่อที่จะรองก่อนนะครับก็เป็นคอคอตรงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมเอ้ยไม่ใช่คอตรงยี่สิบห้ามิลนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคนดู เป็นคอตรงๆธรรมดาเฉยซึ่งผมก็ยังไม่ได้ได้ได้ไล่ใหม่นะเดี๋ยวค่อยไล่ใหม่นะครับ ส่วน ชุดคลัตช์ยังเป็นชุดคลัตช์เดิมนะครับเพราะว่าลูกมันไม่ได้ใหญ่อะไร มากมายขนาดขนาดนั้นนะครับก็ยังใช้ชุดคลัตช์เดิมผ้าคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับผมสปริงคลัตช์เดิมเนาะก็ล้างชามคลัตช์อะไร ปกตินิดหน่อยนะครับผมเนาะแล้วก็เจาะตรงชามคลัตช์เพื่อให้ น้ำมันเข้าไปเลี้ยงผ้าคลัตช์ไม่ให้มันลื่นนะครับเนาะส่วนท่อปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อของ เวฟร้อยสิบนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ สั่งเข้ามาได้นะนะครับผมโอเคนอกนั้นก็ ยังไม่มีอะไรนะครับผมกล่องไฟตอนนี้ไม่ได้ใช้เป็นกล่องของ เรียบร้อยนะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนกล่องไฟด้วยนะครับผมส่วนกล่องไฟใช้ของอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะบอกนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่านะว่า กับสเต็ปลูก ห้าสิบสองจุดสี่ เสียงมันจะแน่นขนาดไหนนะผมกับเวฟร้อยอ่าสเต็ปนี้อ่าผมบอกก่อนนะผมสเต็ปนี้ที่ผมวางไว้อ่ะก็คือกะว่าอยากจะขับนั่งเล่นชิวๆนะคนดูคือเอาสักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคนดู <laughs> แต่ก็ในใจก็คือได้แน่นอนเนี่ยทุกคนนะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหกางเกงแบบกางเกงทำงานนะคนดูคือรีบรีบประกอบแล้วก็ รีบรีบมา ทำให้คนดูได้ได้ชมเลยนะ สตาร์ทง่ายนะครับคนดูสตาร์ทครั้งเดียวติด อ่าเดี๋ยวเดินเบาขึ้นอีกสักหน่อยดีกว่า เอาเดินเบาขึ้นอีกสักหน่อยเดินเบามันมันต่ำไป เสียงเดินเบานะครับผมท่อมันก็ยังไม่ใช่ท่อสเปคของมันนะอันนี้คือเอามาใส่ก่อนนะคนดูคาบูก็ยังไม่ได้จูนนะครับตอนนี้ ก็ยัดใส่ยัดใส่ก่อนเลยนะคาบูที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นนมหนูสามสิบห้าแล้วก็นมหนูน้ำมันเบอร์ร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง สักหน่อยดีกว่าว่าเสียงมันจะโหดขนาดไหนนะคนดู คนดูคือแบบว่า อันนี้แค่แบบ สตาร์ทครั้งแรกนะคนดูแม่งแบบคือ เบิ้ลสุดได้อะเออคนดูถ้าแบบว่าเราเซตแบบ ไม่เกี่ยวไม่ชนนะครับมันก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เนาะยังไม่ได้ run-in เลยนะทุกคนก็คือแบบสตาร์ทแบบเนี้ยคลิปเนี้ยครั้งแรกเลยนะ ดูดู โคตรติดมือคนดู ดูดู ดูรอบตัดรอบตัด ฟังเสียงรอบตัดฟังเสียงรอบตัด เฮ้ยคนดูเรียบร้อยรอบตัดอ่ะเออคนดู ก็เดี๋ยวลองขี่ดูสักหน่อยไหมเนาะ มันยังไม่ได้ run-in นะคนดูเดี๋ยวผมก็ อาจจะไม่ได้ขี่แบบ คือเร็วๆมากสักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลองออกตัวดูสักเกียร์หนึ่งเนาะ โอ้โห โอ้โห จะเปลี่ยนแบบว่านัดได้ตกเก้าสิบองศานะ เดี๋ยวลองใหม่เนาะ เฮ้ยมันออกตัวดีว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวลองออกอยู่ตรงนี้ดู โอ้โหสุดอะ ออกตัวแบบว่าคือไม่ทิ้งอ่ะเออคนดูแบบมันอ่ะมันอ่ะมันยังแบบไม่ได้รันอินนะคนดูมันมันก็เลยเป็นแบบว่า ยังไม่กล้าแบบซัดออกสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูอีกไหมนะ เกียร์สี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ออกออกผิดเกียร์สี่อะ โอเคนะครับผมคนดู ก็ เดี๋ยวต้องขี่แบบ run-in สักนิดหน่อยก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาลองดู จี พี เอส กันนะครับผมว่า step นี้นะครับ จี พี เอส ที่ผมตั้งไว้ก็คือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ จี พี เอส นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมขอ run-in กันสักหน่อยก่อนนะครับ โอ้แต่เสียงแบบว่าได้อยู่นะ อันนี้สเต็ปวาล์วเดิมด้วยนะคนดู โอเคนะผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไอ